ดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะพี่น้องเนาะ คือเก่าแหละครับ อาจจะเห็นหัวคลิปแล้วบักห่านี่มันยืนถากต้นยางเล่นสิว่าเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มื้อนี้มาสังเกตต้นนี้ครับพี่น้องครับ มันใบเหลืองผิดปกติกว่าหมู่ แล้วก็น้ำยางบ่ค่อยออกครับ ก็เลยมาลองมาถากมันเบิ่งครับพี่น้อง ปรากฏว่าเป็นราดำอีหลีครับพี่น้องครับ เพราะว่าผมเบิ่งในคลิปของเกษตรกรคนหนึ่งเนาะ ของยายนั่นครับพี่น้องครับ เพิ่นบอกว่าถ้าต้นใดเป็นเชื้อราเนี่ยให้ถากเปลือกออกเด้อ แล้วค่อยเอายามาพ่นฉีดครับพี่น้องครับ คันบ่ซั้นมันจะบ่ซึมเข้าในเนื้อไม้เลยครับพี่น้องครับ ผมก็เลยมาถากลองเบิ่งกับแม่นอีหลีเลยครับพี่น้อง โอ้ เป็นราดำพี่น้องเอ้ย โอ้ย เสียดายเด้อครับพี่น้องครับ นี่ปลูก 7-8 ปีบ่ได้ค่อยสิได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ลองรักษาเบิ่งครับพี่น้องครับ เพราะว่าผมสิทดสอบเอาไตรโคเดอร์มานะครับ มาฉีดครับพี่น้องครับ ผมถากเอาแล้วผมก็สิเอามาฉีดครับพี่น้องเนาะ ลองเบิ่งดูครับ สิเซาบ่ครับพี่น้องครับ นี่แหละครับผม ถ้าเฮาได้เบิ่งคลิปของผู้อื่นหลายๆ จากสวนอื่น เฮาก็มาประยุกต์เฮ็ดใส่จังซี่ครับ มันก็ต้องมีสวนใดที่มันคือเฮาบ้างอะเนาะพี่น้องเนาะ คิดคือกันบ่ครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ ผมก็สิเอาไตรโคเดอร์มามาฉีดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวถ้าติดตามเบิ่งนะครับว่าผลมันสิเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะ จักหน่อยเฮาก็ได้ลงมือทำครับพี่น้องครับ เบิ่งไง หอบอยู่ครับพี่น้องครับ <laughs> คือเก่าแล้วครับ หวานเจี๊ยบ